สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวอาทิตย์ย้าย ร่วมดาวจันทร์เล็งราหูเกิดจันทคราสขึ้นมานะคะ แล้วก็เกิดฟูลมูนด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะส่งผลใดกับชาวลัคนาราศีกุมภ์บ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ดาวจะย้ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจะอยู่ตรงนี้ไปหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็จะเข้ามาอยู่ภพเรือนมรณะเล็งกระดุมพระของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดผลด้านใดกับคุณบ้าง ไพ่จะบอกอะไรกับคุณคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก การดูเป็นการดูโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ก็ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีกุมภ์ในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ราชินีถือถ้วย ความสุขความสมหวัง การรู้สึกได้ดั่งใจ รู้สึกแฮปปี้ เป็นช่วงที่คุณมีความดาวจันทร์นะคะ มีความสุข มีความอ่อนไหว มีความอ่อนโยน มีความได้ดั่งใจ อะไรประมาณนี้ Empress โอ้ ราชินี สองราชินีเลย ความสุขความสมหวัง ได้กินดีอยู่ดี เศรษฐีมีเงิน เป็นทรงซ้อทรงเสีย ความรักที่ดีมากๆ ถ้าในเรื่องของการงานก็ดีมากๆค่ะ การกินดีอยู่ดี นั่งกินนอนกิน ดวงเศรษฐีมีเงินอะไรประมาณนี้ มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน อนาคตของคุณก็คือความร่ำรวย โอ้ ราชาถือเหรียญ ความสุขความสมหวังความร่ำรวยเกิดขึ้น The Moon ก็ขึ้นมานะคะ แรงดึงดูดต่อเรื่องของการเงินการงานอุดมสมบูรณ์มากๆ การงานมั่งคั่งร่ำรวย เป็นช่วงที่คนบางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนขยับขยาย เกิดแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ อืม ราชนะ ราชนี ราชนี ราชินี แล้วก็ราชาขึ้นมาเยอะมากๆก่อนหน้านี้คุณเกิดอาการเบื่อหน่ายเนาะกับการที่จะต้องแบกรับภาระแบกรับบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกหนักใจรู้สึกเอ่อเหนื่อย แต่ตอนนี้คุณน่าจะได้รับผลดีด้านดี โอ้ คุณจะได้เจอกับคนหลากหลาย เพราะว่าราชินีขึ้นมาถึงสามสำรับ เอ่อ ถึงสามคน ราชินี เอ่อ ราชินีไม้เท้า ราชินีถ้วย แล้วก็ราชินีของราชินีอีกทีหนึ่งก็คือ Empress จักรพรรดินีอะค่ะ อืม จากการที่คุณแบบไม่คาดหวังกับสิ่งใด ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา เป็นคนที่ ปล่อยไปตามวาสนาเนาะ วาสนาของคุณดีมากๆอ่ะ อืม จากการที่คุณแบบไม่คาดหวังอะไร ตอนนี้สิ่งที่คุณไม่คาดหวังที่คุณทำไปเรื่อยๆของคุณส่งผลในด้านดี การเงินที่ดี การมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน การกินดีอยู่ดี ความร่ำรวย การมีอารมณ์ที่ มีความสุขอะค่ะ อืม หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ความกังวลใจก่อนหน้านี้ที่มีเข้ามามันน่าจะสลายหายไป มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันสำหรับคุณนะคะ การเงินดีมากๆ ความสุขความสมหวังเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเกิดอะไรขึ้นอีก ขอดูในส่วนของการงานก่อนนะคะ การงานเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีกุมภ์ โอ้ย ออกมาสองใบสามใบ เปลี่ยนเปลี่ยน Nine of Wands การงานดีมากๆ คุณเป็นคนขยันทำงานเนาะ บางคนบางท่านอาจจะได้กัลยาณมิตรเก่าๆกลับมาช่วยเหลือในเรื่องของการงาน คุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากๆค่ะ ความสำเร็จความรุ่งเรืองมันจึงเกิดขึ้น ช่วงที่ดาวภพเรือนมรณะ อาทิตย์อยู่ในภพเรือนนี้ แล้วก็ยังมีร่วมกับดาวพุธ ด้วย เป็นช่วงที่ การเจรจาต่อรอง การเดินทาง จะสำเร็จผลนะคะ การเงินกำลังรอคุณอยู่ เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เสียเงินกับการซื้อบ้าน หรือ มันมีเกณฑ์การได้เงินที่เยอะมากๆ ได้รู้ทางของการหาเงินเพิ่ม งานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆในการสร้างเม็ดเงิน หรือ เป็นช่วงที่คุณ อยากต่อสู้ หมายถึงว่าต่อสู้ในด้านของการงานก็จะส่งผลสำเร็จ หรือต่อสู้ในเรื่องของการร่ำเรียนก็จะส่งผลดีส่งผลสำเร็จด้วยเหมือนกันนะคะ ชาริออต ความสำเร็จการต่อสู้และประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่ง มีความมั่นคง มีการได้วางแผนการใช้ชีวิต วางแผนกับสิ่งที่ทำประสบความสำเร็จ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติ การวางแผนการ ไปร่วมหุ้นร่วมทุนหรือทำงานต่างแดนดีมากๆ มีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะ การงานรุ่ง บางคนบางท่านอาจจะกลับไปทำงานกับ เพื่อนร่วมงานที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล มีโอกาสที่จะปังที่จะรุ่ง งานดีมากๆค่ะ บางคนบางท่านอาจจะได้ ปรับฐานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ก็ได้ การงานยังไงก็ดีค่ะ การงานมั่นคง ได้เติบโต เอาชนะกับอุปสรรคปัญหาได้ มีเกณฑ์การดีลกับต่างชาติสูงมากๆ บางคนท่านอาจจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ ดีลกับต่างประเทศ ทำงานกับต่างประเทศ เป็นช่วงที่คุณ มีความสุข มีความอิสระ อืม คุณอาจจะเป็นฟรีแลนซ์หรือทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการแบบ เอ่อ เดินสายโชว์ตัว มันมีอิสระมากๆค่ะ อืม แต่ก็จะมีความวุ่นวายด้วย อาจจะเป็นความวุ่นวายจากในองค์กร จากคนที่ บั่นทอนคุณก็ได้ เป็นคนที่แบบ เอ่อ ไม่อยากเห็นคุณได้ดีอะ <laughs> คอยขัดแข้งขัดขา ไม่อยากให้คุณได้ดี เอ่อ คอยป่วนงานคุณ หรือพยายามทำให้คุณแบบว่าไม่ประสบความสำเร็จเนาะ อืม แต่เขาก็ ทำคุณไม่ได้หรอก เพราะคุณเป็นคนที่ดวงดีมากๆในเรื่องของงาน งานประสบความสำเร็จแน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี คุณเป็นคนไม่ย่อท้อเนาะ เป็นคนที่เก่งอ่ะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ การเงินเป็นอย่างไรคะ ชาวลัคนาราศีกุม โอ้ มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับการ เอ่อ กับการซื้อของที่ตัวเองอยากได้ก็ได้ หรือเป็นช่วงที่คุณระวังในเรื่องของมิจฉาชีพที่จะเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงิน อืม คุณจะมีเกณฑ์การสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้เงินมา หรือ อืม คุณอาจจะได้เงิน จากครอบครัวจากมรดกหรือได้เงินเก่าๆคืนก็ได้ อืม มีเกณฑ์การเสีย เสีย ใครไปเพื่อให้ได้เงินก็ได้ อืม มีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้เป็นสินเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ระวังมากๆ อาจจะเสียเงินไปกับการเสีย เอ่อ จ่ายในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ได้ แต่คุณก็จะมีคนเข้ามา support มีคนที่คอยช่วยเหลืออยู่แล้ว อืม ไพ่ของการช่วยเหลือมันขึ้นเนาะ หกถ้วย เดี๋ยวเรามาดูต่อการเงินของคุณเป็นอย่างไรคะ อืม เป็นช่วงที่คุณ อาจจะ โอ้ร่ำรวยค่ะ บางคนท่านอาจจะทำเอกสารสัญญาเกี่ยวกับการกู้ยืม เกี่ยวกับการกู้บ้าน กู้ซื้อบ้าน เอ่อ เอาบ้านเข้าไป เอ่อ เพื่อจะรีใหม่ เอาเงินออกมาอะไรประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้ แต่ยังไงก็การเงินดีค่ะ สิบเหรียญขึ้นมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว มีเกณฑ์ได้ซื้อบ้าน มีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจ แล้วก็มีเงินก้อนเข้ามาในช่วงนี้ ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน บางคนท่าน โอ้ ร่ำรวยเงินทอง เศรษฐีมีเงินค่ะ <laughs> ราชินีถือเหรียญก็ขึ้นมา เป็นช่วงที่ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน การได้ขยับขยาย การได้ลงทุนในเรื่องของการงานเพิ่ม หรืออยากได้ซื้ออะไรก็ได้ เป็นช่วงที่คุณแบบราหูอะ ดาวราหูทำงาน คืออยากซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น เป็นช่วงที่คุณจะเสียเงินกับการปรนเปรอตัวเอง อยากได้อะไรก็ซื้ออะไรประมาณนี้ หรือมีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านก็ได้ ซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เสียเงินไปกับตรงนี้ก็ได้ อืม แต่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินอยู่แล้ว คุณมีเงินอยู่แล้วค่ะ เงินเข้าดีค่ะ บางคนก็ได้หยิบจับเงินหลักแสนหลักล้านในช่วงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างไร โอ้ เลเวอร์ขึ้นมา บางคนบางท่านอาจจะดีลกับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือคนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้ มันมีเกณฑ์ที่ความรักของคุณ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเจอกับคนที่ไม่ถูกใจ คุณจะเจอกับคนที่ถูกใจ เป็นคนที่เปย์คุณได้ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเจ้าหญิง เขาเหมือนกับใจดีอะค่ะ อืม อาจจะเจอกันแบบปุบปับฉับพลัน มีความอิสระให้อิสระแก่กัน หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ไม่ชอบผูกมัดในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ เป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์ที่มันยืนยาว อาจจะ อาจจะแค่แบบตกหลุมรัก แล้วก็คบกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้คาดหวังถึงขั้นแต่งงาน แต่ก็จะเกิด จะเกิด ความรักแบบปุบปับฉับพลัน แต่มันมีเกณฑ์ที่จะเลิกลาด้วยนะ มีเกณฑ์สูญเสีย หรือคุณอาจจะติด หมายถึงว่ายังติดกับความรู้สึกเดิมๆก็ได้ คนคนนี้มาปลดเปลื้องกับความรู้สึกเดิมๆที่มันรู้สึกเศร้าเสียใจหรือเหงา เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดี บางคนบางท่านอาจจะไปท่องเที่ยวเดินทาง ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวสถานที่ที่ใกล้น้ำ มีเกณฑ์ได้เจอกับคนคนนี้แบบปิ๊งรักแรกพบอะไรประมาณนี้ก็ได้ อืม เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน โอ้ คุณเป็นคน ช่วงนี้คุณดูอารมณ์ร้อนเนาะ เป็นคนที่เอาแต่ใจนิดๆ ดาว เป็น เป็นช่วงที่ดาว ดาวจันทร์จะเป็นจันทรคราสเนาะ อาจจะดึงดูดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีอารมณ์ที่มันรุนแรง อยากทำอะไรก็ทำ แต่ก็จะมี คนที่เข้ามาเพื่อที่จะพูดคุยกับคุณให้คุณอารมณ์เย็นลงได้ คนคนนี้ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้ที่ดีลกับคุณเนาะ อืม เขาดูใจดี เขาดูใจเย็น ยอมคุณได้ทุกเรื่อง คุยกันได้ทุกเรื่อง The Wheel of Fortune ขึ้นมา มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจากที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีกันอยู่ คุณอาจจะได้ดีล ได้คุยกัน ได้ปรับความเข้าใจ เป็นโชคชะตาที่คุณจะได้เจอความรักดีๆนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คุณจะได้รับความชัดเจน เป็น เป็นช่วงเวลาที่คุณรอคอยก็ได้ การเงินก็ดี ส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินด้วย อืม คุณจะได้เจอกับคำพูดหวานๆ มีการ ให้ โมเมนต์ของการ โรแมนติกอะค่ะ โมเมนต์ของความโรแมนติกเกิดขึ้น บางคนบางท่านถ้า อาจจะได้แต่งงานก็ได้นะคะ Hierophant ขึ้นมา มีเกณฑ์การ โดนขอแต่งงานหรือ ประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่ ความชัดเจนเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างเป็นอย่างไรคะ สามไม้เท้า คนมีคู่มีเกณฑ์วางแผนจะเดินทางหรือเปล่าคะ มีเกณฑ์การ การวางแผนจะมีลูกก็ได้ เป็นช่วงที่คุณอาจจะเปย์กันในเรื่องของความรัก การกินดี กิน อ่า กินเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ได้ อืม เอาอกเอาใจกันมากขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่มัน จบปัญหาเก่าๆ ได้รับสิ่งดีๆร่วมกัน มีความเอาอกเอาใจกัน รู้สึกแฮปปี้มากๆในช่วงนี้ อืม มีความรักที่ล้นใจ ก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหาอะไรกัน คุณน่าจะจบความสัมพันธ์เดิมๆ หรือ จบ เอ่อ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ คู่ของคุณนะคะ หมายถึงว่า จบปัญหาเดิมๆ ความสัมพันธ์ที่มันเคยมีปัญหาเก่าๆเนี่ย คุณอาจจะ ไม่ ไม่เหมือนคุยกันเนาะ ปรับความเข้าใจคุยกัน แล้วก็ตอนนี้ เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม อืม จบความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ตอนนี้คุณเป็นคนใหม่กันทั้งคู่ที่ดีกว่าเดิม วางแผนอนาคต มีความสดใส มีการได้เดินทางท่องเที่ยว ทำอะไรแบบ เอ่อ มี คือ support กันในเรื่องของจิตใจด้วย อืม มีความสุขมากขึ้นค่ะ The Sun ขึ้นมา ความสุขความสว่างสดใส ความสำเร็จในเรื่องของการมีคู่ การเป็นคู่อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ชุดนี้จะบอกอะไรคุณ ชาวลัคนาราศีกุม จะเป็นอย่างไรอีกคะ ช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวจันทร์เล็งราหู เกิดจันทรคราสขึ้นมา จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีกุมอย่างไร โอ้ คุณจะเจอความเหนื่อยในเรื่องของการหาเงิน แต่ โอ้ มีทั้งการ มีคนที่จะเข้ามาหลอกลวง หยิบยืมเงินคุณ หรือมาโกง มาหลอกมาลวงคุณในเรื่องของการเงิน ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงจนหมดตัวในเรื่องของการเงินก็ได้ หรือ จะมีคนที่ คอยบั่นทอนคุณ แต่คุณจะ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง อาจจะตัดคนพวกนี้หรือ คุณจะไม่ให้ เอ่อ ไม่ให้ ไม่ หมายถึงว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณน่ะ ในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะไม่ให้ความช่วยเหลือก็ได้ เพราะว่า เอาไปก็ไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่คุณแน่วแน่ อืม เนี่ย ขจัดปัดเป่ากับ คนที่มีปัญหากับคุณ เป็นช่วงที่คุณอาจจะ อยากทำความฝันให้เป็นจริง เป็นช่วงที่คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน เอ่อ บางคนบางท่านงานของคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อำนาจบารมี มีคนยำเกรงคุณมากขึ้น มีคน หมายถึงว่า เขากลัวคุณ เขายำเกรงคุณในสายงาน แล้วก็ โอ้ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ เป็นช่วงที่จะมีคนรู้จักคุณ คุณจะได้ทำงานที่คุณฝัน แล้วก็เป็นงานที่คุณรู้สึกว่าแฮปปี้ คุณจะสร้างรากฐาน สร้างเครือข่าย การงานที่มั่นคงมากๆ แล้วก็คอนเทนต์ของคุณหรืองานของคุณ มันจะโด่งดังแบบปุบปับฉับพลัน หรือมันจะประสบความสำเร็จแบบปุบปับฉับพลัน อืม แต่บางครั้งคุณอาจจะแรกๆ คุณอาจจะอยู่เบื้องหลังก็ได้ ทำงานเบื้องหลังยังไม่เปิดตัวอะไรแบบนี้ มันจะทำให้คุณ ดังแบบข้ามคืน อืม จะปังมากๆ งานที่เกี่ยวกับเบื้องหลังอะไรแบบนี้ดีมากๆ ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับคุณอีกกับ ไพ่สำรับนี้ Risk ความเสี่ยง Listen Support Brief Separate Elevate Shine Friend เหมือนกับว่า คุณจะเป็นที่สนใจ คุณจะส่องแสงความสามารถของคุณ ศักยภาพของคุณ เป็นช่วงที่คุณแบบ จะยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ยกระดับจิตวิญญาณ ยกระดับจิตใจ ยกระดับการใช้ชีวิตก็ได้ คุณจะเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของคุณสมัย อืม เหมือนคุณไม่คาดหวังกับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเครียด คุณอาจจะได้รับกัลยาณมิตรดีๆเข้ามาช่วยเหลือเข้ามารับฟังกับสิ่งที่เป็นปัญหากับคุณ หรือคุณจะได้รับคู่ค้าคู่ขายที่ดี สามารถ ที่จะ support คุณในเรื่องของการงาน คุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามา อืม เป็นเพื่อนคู่คิดเข้ามาก็ได้ หรือ คุณจะนิ่งขึ้นนะคะ คุณจะใช้สติสมาธิ ความฉลาดอะไรของคุณก็แล้วแต่ จะส่งผลดีในเรื่องของการงาน การงานเติบโต การงานเป็นที่ยอมรับ มีคนรับฟัง มีคนให้เกียรติคุณ แล้วก็ คือคุณจะจะเหมือนดาวที่อยู่บนฟ้าส่องแสง โดนสปอตไลท์ส่องที่คุณอ่ะ อืม การงานโดดเด่น มีคนรู้จัก แล้วก็มีคนเข้าหาด้วย อืม เข้าหาเพื่อขอความช่วยเหลือก็ได้ หรือเป็นช่วงที่ จะมีคนเข้ามาบั่นทอนคุณด้วย มาหลอกมาโกงอะไรแบบนี้เข้ามา เพราะคน เพราะคุณแบบ เป็นที่รู้จักเนาะ เป็นที่ยอมรับ เป็นที่รู้จัก มีคนรู้จักคุณ เป็นช่วงที่ คุณจะโดดเด่น อืม ระวังในเรื่องของคนที่จะเข้ามาเอาเปรียบคุณด้วยนะคะ ในช่วงนี้ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงินอาจจะได้โชคฟุกๆเข้ามาก็ได้ อืม เป็นช่วงที่คุณทำงานเยอะ ทำงานหนัก ระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง หรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่องซุปเปอร์แตงก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ